สบายดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิดทุกคู่ทุกคนเด้อบ่ว่าจะอยู่ฝั่งไทยฝั่งลาวหรือต่างประเทศเนาะ สาวกึ่มกำลังเข้าเมื่อบ้านพี่น้องป้ายบ้านสาวกึ่มบ้านโคกใหญ่เด้อพี่น้องพอดีว่าสาวกึ่มมาแต่ไทยเนาะสาวกึ่มก็เลยสิมารีวิวหนทางให้เบิ่งมื้อนี้พอดีว่า อ่าฝนสะฝนเนาะฝนอ่าเซาแล้วเนาะพี่น้องกะ ทางก็แห้งไวจบเจือพี่น้องเอ้ยก็เป็นตะหักกะลีหนทางกะนี่แห้งเลยเมื่อเช้ายังไปต้มแบบว่าปลาเล็ดเป็ดปาดอยู่เนาะเฮาไปเนาะ เฮาก็ไปล้างรถแต่เช้าๆคิดว่าโอ้ล้างเมื่อนี่พอแห้งแล้วว่าฝนตกอีกเนาะ เพราะว่า อ่าสิเอาไปไทยเพราะว่าอายเขาด้วยเนาะพี่น้องขี้ตมกระดอกกระเดียนเนาะพี่น้องเนาะ เลยเอาไปล้างทำความสะอาดมากก็คิดว่าฝนบ่ตกไข่แน่ กับปรากฏว่าจนแต่เช้าจนค่ำเนาะฝนกับบ่ได้ตกเลยทางก็แห้งเนาะพี่น้องเนาะดิ ตะเวนกับกำลังสิตกดินพี่น้องเอ้ยบรรยากาศยามแลง ดีดีเด้อพี่น้องอยู่ข้างนอกอยากพี่น้องเห็นบรรยากาศข้างนอกเนาะ สาวกึ่มขับรถไปนำกับว่าไปนำเนาะพี่น้องแล้วก็สิให้พี่น้องเบิ่งบรรยากาศเนาะทางเข้าบ้านสาวกึ่มเนาะ ประมาณนี้ ทางกระแหงไว้จบเจือเนาะพี่น้องแต่ว่า มันอยากมันอยากยากย้อนว่ามันตกคู่มือพี่น้องเอ้ยเกือบทิศหนึ่งเบิดมือเบิดคืน บ่ยะเลยแบบแบบ ครึ้มนะแบบแบบว่าแดดบ่มีเลยนะพี่น้องภายในอาทิตย์หนึ่งนี่ฮะเด้ วันนี้พอบ่ตกมือหนึ่งมันก็แห้งโลดเนาะพี่น้องเนาะก็ดีอยู่เด้ ทางกะ แต่ว่ามันแบบว่าเขาเอิ้นว่าตอนนี้พี่น้องพายุเข้าเนาะพี่น้องโอ้พี่น้องเขากำลังเขียวกำลังเริ่มขึ้นกำลังงามบัดนี้ แบบว่าฝนตกแล้วมันเศร้าเนาะพี่น้องมันแดดถึงแดดแล้วมันมีวิตามินได้ป่ะนี่ ถือวิตามินแดดแล้วก็เริ่มงามโอ้ดีใจนำชาวไร่ชาวนาเด้อ ข้าวก็สิงามเนาะปีนี้คือสิได้ ผลผลิตดีเนาะพี่น้องพอฝนตกแบบตกตลอดเนาะ แต่พี่น้องทางไทยเห็นคอมเมนต์มาในคลิปว่ามาตกทางละทางไทยเด้อว่าซั่น แสดงว่าทางไทยฝนบ่ค่อยตกเนาะพี่น้องเนาะอันเด้ โอ้งัวเพิ่นก็เลี้ยงตามคันไร่คันนาเนาะพี่น้อง บ่กินข้าวบ่งัวไผนี่งัวตู้นี่บ่นี่ อืม เลี้ยงงัวตามคันไร่คันนาพี่น้องเอ้ย ผู้ใดอยู่ต่างประเทศก็สิคิดฮอดบ้านเนาะพี่เนาะ บ่ได้เห็น ทงไร่ทงนาดนเนาะอ่ะสกุมรีวิวให้เบิ่งตอนนี้เด้ แดดกำลังสิตก <laughs> แดดว่าตะเวนกำลังสิตกดินเด้อพี่น้องแล้วก็ บรรยากาศเขียวงามเนาะให้เปิดเปิดแวร์โหลดให้เบิ่งจะให้เห็นบรรยากาศทางนอกนำกันเนาะพี่น้อง เด้พี่น้องเอ้ย ทางเข้าบ้านสกุมกะ ประมาณนี้แหละ มื้อนี้ก็โทรมาไปหักโทรมาหลินนำ ดีใจเนาะเกือบครึ่งชั่วโมงมันโทรมาหลินนำสกึมเออเว้าม่วนกันคันโทรมาหากันก็บ่อยากว่างเพิ่นว่า ไปปีหน้าเพิ่นสิมายามสกึมสกึมก็ดีใจเนาะ เอื้อยฮักก็ได้บ่เคยเห็นหน้าเห็นตากันก็รู้จักกันใน YouTube เนาะแล้วก็ เพิ่นก็ support มาหลายคนเนาะสนับสนุนกับอ่าช่วยเหลือทั้งน้องน้ำผึ้งช่วยเหลือหลายคนเนาะพี่น้อง ช่วยเหลือป้าเต็มช่วยเหลือน้องอ้อมหลายคนเพิ่นก็อยากมาเยี่ยมมายามปีสิมาพังเบิ่งเพิ่นว่าคันอยู่ดีมีแฮงเนาะ เพิ่นก็ดีหลายเนาะพี่น้องเนาะ ซอยอุปถัมภ์ค้ำชูหลายคน support ซอกึมแน่ ก็ขอขอบใจเพิ่นหลายๆเพิ่นอยู่ดีมีแฮงเด้อค้าขายร่ำรวย แล้วก็แม่เพิ่นก็เบิ่งคลิปซอกึมเพิ่นก็ย่องมาก็ดีใจดีใจเนาะพี่น้องเอ้ยมีไอดอลเนาะ มีคนติดตามมี เอฟ ซี ตัวยงเด้อพี่น้องเอ้ย เพิ่นก็สิสอนภาษาอังกฤษน้องโหน่งทางออนไลน์เพิ่นว่าโอ้น้องโหน่งก็มีอ่ามีครูแล้วมีครูประจำตัวจากต่างประเทศเลยเนาะออนไลน์มาเนาะ
ใส่ท่อใหญ่เลย
หึพวกพี่น้องสงสัยเราสิไปดำนาทางไหนอีกเด้เนาะไถนาทางไหนโอ้แก่กล้าพี่น้องแก่กล้าไปไปดำนาทางอื่นบ่แม่นเนาะคุมไม้โอ้ยังอันนี้ยังอันนี้อ่ะหากาดำนาแล้วพี่น้องยังเหลืองอยู่ถ้าสมมุติดำเดลามือมันก็สีเขียวเนาะแต่นี่หากาแบบหากาดำแล้วก็เลยแบบ ยังเหลืองๆอยู่เนาะหากาสิหากาสิปะมัดกะได้เบิ่งทรงพี่น้องเอ้ยได้ยังลกอยู่นี่ผู้บ่แล้วก็มีเนาะพี่น้องเพราะว่าอันนี้ก็หน้าเพิ่นกว้างแน่ก็สิยังหลายเนาะผู้ใดหน้าน้อยก็แล้วไว้ในข้างนี่ดำได้หลายมื้อก็เขียวงามพี่น้องเอ้ยเห็นดิทางนี้ก็ดินกำลังตะเวนกำลังตกดินเนาะพี่น้องงามงามงามเซากึ่มก็มี เอฟ ซี คอมเมนต์มาเที่ยวไทยเนี่ยเซากึ่มพักผ่อนเพิ่นว่าก็อยากไปอยู่เนาะพี่น้องก็อยากเฮ็ด YouTube มาเข้าที่เข้าทางก็ช่วงนี้ก็อยากไปอยู่แต่ว่าฝนก็ตกตกตกก็ขี้ฮอดขี้ฮอดอ่าการช่วยเหลือเนี่ยพี่น้องเอ้ยพอเคยไปแหละแต่ละมื้อก็อยู่บ่ได้เด้พี่น้องแบบคิดฮอดเด้ เอฟ ซี ก็ถาเบิ่งเนาะแล้วก็คิดฮอดอ่าหลายๆคนที่ว่าผู้อยากให้เฮาไปช่วยเหลือเฮาไปซอยเนาะแบบคือจังมื้อน่ะเฮาไปซอยแม่น้องแฝดเพิ่นก็บ่ได้มีแนวกินแนวหยังเฮาเอาไปซอยเฮาก็ดีใจเนาะเขาเพิ่นเพิ่นมีอาหารการกินได้กินมื้อหนึ่งก็อิ่มมื้อหนึ่งก็ดีใจนำเพิ่นเด้ถือว่าได้ช่วยเหลือได้ทำบุญเนาะพี่น้องเนาะโอ้ยโอ้ยโอ้ยหนทางดีขนาดพี่น้องเอ้ยถ่ายบรรยากาศสองข้างทางพี่น้องเบิ่งโอ้อันนี้อันนี้เป็นนาน้องโน่งเนาะพี่น้องเราอยู่ครัวมือเบิ่งสิพาเอ้ยหักเบิ่งลังเถื่อเพิ่นเด้อเอ้ยหักนี่นี่ทางนี่สองข้างทางนี่ไฟฟ้าเบิดแต่ว่าหนทางกะบ่ค่อยดีแต่ว่าถ้าเอ้ยหักจากมาอยู่นี่ก็ได้เนาะมันติดอ่าทุ่งนาเนาะเลยอยากไปอยู่ในเมืองกะสิสิพาเบิ่งแต่อันนี้ทางเข้าบ้านใกล้ๆกับหนทางอ่ะอยู่ซ่านเมืองเด้อเอ้ยประมาณติดกับห่างจากตัวเมืองประมาณบ่ฮอดห้ากิโลดอกเอ้ยแต่อันนี้ในครัวมือนี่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 กำลังดำนานี่ฮะกับดำนาแล้วเป็นนาน้องโหน่งเด้อเป็นไหนานี่เอ้ยหักจะมาตั้งเฮือนอยู่นี่ก็ได้ <laughs> ที่ดินเอาน้องนงมามาปลูกเลยเอาน้องนงไปลูกหักจะมาปลูกเลยนี่ <laughs> มาอยู่ประเทศลาวเนาะซอกกึ่มเนาะเพิ่นว่าเพิ่นเห็นอ่าซอกกึ่มไทยเฮือนสไตล์โมเดิร์นให้เบิ่งที่ว่าเออบ่แม่นไทยเฮือนสไตล์อเมริกาที่อ่าอาจารย์แม่มาเฮ็ดอยู่ทางบ้านดงพุงเนาะเมื่อวานนี่เพิ่นก็เลยว่าโอ้ยอยากมาเฮ็ดได้ราคาเท่าใดเพิ่นว่าซอกกึ่มว่าประมาณ สามหมื่น ดอลลาร์ก็ได้อยู่แล้วว่าเฮ็ดตกแต่งเรียบร้อยเพิ่นโอ้เอ้ยสนใจนั่นนี่เนาะเพิ่นก็บอกกับซอกกึ่มว่าปีหน้าสิมาเบิ่งเนาะทำเลหม่องปลูกเฮือน location อยู่หม่องหันหม่องนี้ก็มีหลายหม่องเทื่อกะสิพาไปไปเบิ่งอยู่สวนกาแฟเนาะเพราะอยู่หาอากาศจะดีเนาะพี่น้องเพราะว่าอ่ามันเป็นแบบน้ำตกภูเขาหลายเนาะเอ้ยหักหมักหมักภูเขาสไลเอ้ยหมักเอ้ยหักจะหมักเดินภูเขาเนาะหมักปีนภูเขาพุ่นน่ะก็เลยแบบเออเดี๋ยวสกึมปีหน้าสกึมสิพาเพิ่นไปเบิ่งอยู่พุทธโอ้ทางแห้งแล้วค่ะเนี่ยพี่น้องเอ้ยเห็นดิก็โอเคสำนี้แบบว่ามันบ่เป็นเปรตเปตะอะไรเนาะแบบอย่างน้อยก็คือแบบว่ารถเฮามันก็สิล้างมาใหม่ๆเนาะเฮาก็ยังบ่อยากลุยปานใด ปีหน้าเพิ่นว่าให้ไปรับเพิ่นสิมาเวียงจันทน์แล้วสาวกึ่มสิไปรับเพิ่นอยู่สนามบินเนาะ เพิ่นว่าเพิ่นมาทีแรกสาวกึ่มว่าเอ้ยอยากเอ้ยอยากนั่งเครื่องบินมาก็ได้เพิ่นน่ะบอกเพิ่นว่าเอ้ยเอ้ยสินั่งอ่าให้น้องไปหับ ขับรถไปหับอยู่ อยู่เวียงจันทน์เอ้ยอยากเบิ่งวิวเพิ่นว่าข้างทางเนาะโอ้ได้เลยเอ้ยว่า พอวิวทางอ่าแคมทางจากเวียงจันทน์มาสวรรค์นี่งามหลายเนาะพี่น้อง จะมีภูมีผามีทิวทัศน์สวยงามเนาะ สิพาเพิ่นไปเที่ยววังออกวังเวียงพุ่นแหละโอ้มีโปรแกรมทัวร์หลายมื้ออยู่ตื่นเต้นทาแล้วตอนนี้ <laughs> โอ้ทงไห่ทงหน้าเนาะพี่น้อง กะบรรยากาศสองข้างทางทางเข้าบ้านเสากึ่มกับบ่ใกล้ดอกพี่น้องเอ้ย จากทางดำเข้ามากับประมาณสามลักเนาะพี่น้องสามกิโล อันนี้จะเป็นเฮือนเสาตาตัวนี้เฮือนเสาตาเสาตาชาแนลเนาะพี่น้อง สาวบุญตาบุญไทยก็เฮ้ย อยู่บ้านโคกนี่จะมีแต่ยูทูบเบอร์เด้อสำหรับพี่น้อง YouTube ไลน์เนาะเพราะว่าเป็นบ้านที่ว่าเฮ็ด YouTube สายบุญเนาะพี่น้อง กับบ้านเดียวกันนั่นแหละ กับ YouTube หลายๆช่องกับพี่น้องก็สิรู้จักอยู่เนาะพี่น้องติดตามเนาะ ถ้า เอฟ ซี หลายๆคนติดตามเพิ่นสิรู้ว่ามีช่อง YouTube ภายในเด้ โอ้พี่น้องเอ้ยหนทางก็น่าหักกะลีเนาะฝนบ่ได้ตกมื้อหนึงก็แม่นแห้งเลยพี่น้องเอ้ยนั่นเด้ โอ้ คักๆๆๆแล้วแน่นี่ ล้างรถมาก็แม่นว่านี่กล้องเฮาก็คันบ่ได้กล้องจากไอ้ทองดีซื้อให้ก็คือสิบ่ได้ถ่ายอ่าวิวงามส่ำนี้เนาะกันสะเทือนแล้วก็ อ่าคมชัดเนาะชัดแจ๋วเนาะไอ้ทองดีซื้อให้ เซากึมก็ขอบใจไอ้ทองดีเนาะบ่เคยลืมบุญลืมคุณเพิ่นเนาะเพิ่นก็ให้เงินสนับสนุนเซากึมตลอดเนาะมื้อก่อนก็ฝากมาให้ ขึ้นไปซอยทางเหนือเพิ่นซื้อน้ำมันรถใส่น้ำเด้อให้มาสองร้อยห้าสิบดอลลาร์ อ่าโทรศัพท์เพิ่นซื้อให้เซากึมก็สามร้อยห้าสิบดอลลาร์เนาะแต่เซากึมก็เติมเงินใส่เองเซากึมก็ได้อ่าภาพที่คมชัดแบบนี้แหละให้ เอฟ ซี เบิ่งเนาะบ่ซั่นก็คือสิบ่ได้เพราะว่า เซากึมเป็นคนค่อนข้างขี้เสียดายเนาะซื้อหยังก็เสียดายเสียดาย ปรากฏว่าตัวเองกัดโอ้ซอยเรือมาแล้วก็ผู้อื่นก็มาซอยโตมันได้โทรศัพท์มาถ่ายคลิปให้พี่น้องเบิ่ง คมชัดแจ๋วเลยพี่น้องเอ้ยเด้ๆๆ ทุ่งนาเขาป้อเขาทุ่งนี่งามเลยพี่น้องเอ้ยกำลังขึ้นนี่ดำแล้วก้นหมูให้บ่พี่น้อง ทุ่งนี่เราดำแล้วก้นหมูงามเลยบ่ อันนี้ก็เป็นเฮือนคนเนาะพี่น้องย้ายออกไปทางนอกเนาะเพราะว่า เป็นเฮือนสไตล์โมเดิร์นเลยพี่น้องเพิ่นย้ายออกไปทางนอกค่ะเด้งามเด้กำลังสร้างนี่ ติดแคมทางเนาะ
บ้านสาวน้อย
อันนี้เฮือนเสาไลเนาะพี่น้องเสาไลช่อง YouTube เสาไลพันแล้ว <laughs> เสาไลพันแล้ว ทางหน้าก็เป็นเฮือนบ่อเตียงทองเนาะพี่น้องมินิมาร์ทบ่อเตียงทอง น้องบิวดี้ลูกสาวเพิ่นชื่อน้องบิวดี้ พูดเฮือนพลังบักใหญ่เนาะพี่น้องเอ้ยพวก มินิมาร์ทเซเว่นอีเลฟเว่นบ่นี่ เพิ่นสิเฮ็ดอ่าคล้ายๆมินิมาร์ทเนาะพี่น้องเนาะอันนี้ ยินดีต้อนรับเพิ่นว่า น้องบิวลี่เพิ่นว่า อันนี้เฮือนผัวของนางมุกดาวันเนาะเฮือนสาวมุกดาวันเนาะตัวนี้เฮือนสามีเพิ่นพี่น้อง เฮือนบ่าวทาวรเนาะซื้อ Facebook เพิ่นซื้อซ่องเพิ่นเนาะ
จะเปิดอะไรเนาะ
<laughs> ยูทูบเบอร์บ้านโคกยูทูบเบอร์สายบุญอะไรเนาะพี่น้องเนาะ วิถีชีวิตก็สิมีขึ้นมาหลายๆแหน่ซุมื้อนี้เห็นดิสาวกึมถ่ายสองข้างทางให้เบิ่งเนาะทางเขาบ้านโคก ทางซ้ายมือเอ้ยทางขวามือจังไหนทางมีหัวอ้อมมีสวนมันก็เป็นของยายสอนเนาะพี่น้อง เราปลูกมันเนาะพี่น้องเนาะ มันเราก็งามงามพี่น้องกำลังขึ้นคันบ่ตายเบิดก็คือสิดีเนาะ ปรากฏว่ามันตายเบิดพี่น้องเพราะว่าหยังเพราะว่าฝนมันบ่ตกส่งให้เด็กอ๋อมันยายสอนงามพอดี กำลังขึ้นเขียวกุ้มๆเด้อปอโท
อย่าง
มันต้นมันต้นเนาะพี่น้องเนาะ อ้อมหัวไปพี่น้องเอ้ยเพราะว่าบ่อ้อมบ่ได้น้องงัวควายมันจะพาเนาะแล้วก็มันก็สิให้มันกินเนาะพี่น้องเนาะ เขากึ่มกับบ่แน่ใจว่างัวควายกินหรือบ่กินเนาะมันต้นแต่ว่า เพิ่นก็อันนี้กันเบาลีพี่น้องเบาลีสายบุญเนาะพี่น้อง เรือเบาลีสะพานบุญเนาะพี่น้อง อ่านี่เฮือนน้องบ่เตียงทองเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะ เฮือนงามเนาะเฮือนเพิ่น พอดีอยู่เนาะพี่น้องเนาะ นี่ทางเข้าบ้านสาวกึม โอ้แห้งไว้ลีสาวกึมไปล้างรถกำลังคิดอยู่ว่ะ ล้างรถใส่ขี้ต้มแล้วมื้อนี้ว่ะตะกี้ว่าสิบ่ล้างว่าสิเอาไปไทยดอกโอ้ยว่าอายคนว่าซั่นเลยต้องได้ล้างเนาะพี่น้อง อยากเขาจะว่าบ้านนอกมาแต่ไสจังซี่นะพี่น้อง คนก็สิมาแต่ไร่แต่นาเนาะพี่น้องยามแลงสี่โมงห้าโมงแลง บางคนที่เพิ่นเอ่อดำนาแล้วเพิ่นก็ มานอนบ้านบางคนก็นอนนาสุดท้ายก็นอนนาแหละพี่น้องไอ้บ้านเสากึมบ้านใหญ่อยู่แต่ว่า นอนไร่นอนนาเนาะยามนี่เพราะว่าเขาก็เลี้ยงงัวเลี้ยงควายเนาะผูกงัวผูกควายอยู่ไร่อยู่นาพี่น้องเอ้ย โอ้รถถ่านพี่น้อง ซื้อถ่านขายถ่านเนาะพี่น้อง ก็คมชัดแห้งพี่น้องเอ้ย ไอเอาบทไอว่า <laughs> ซัมซุง เอ ห้า เนาะพี่น้องเนาะ หัดไอ้ทองดีเบิ่งคลิปอยู่นี่กะเบิ่งคลิปนี้อยู่กะขอบใจเด้อไอ้ทองดีเด้อขอให้ร่ำให้รวย ไอ้ค้าขายง่ายมือก็ขอให้ร่ำให้รวยเสี่ยงโชคเห็นเพิ่นเสี่ยงโชคดูได้อพี่น้องเอ้ย ขอให้อ่าถึกรางวัลที่หนึ่งเด้อ ซื้อลอตเตอรี่ก็ได้รางวัลที่หนึ่งได้แล้วก็ยังมาแบ่งให้น้องแน่ <laughs> ส่วนรายเงิน เอฟ ซี ซอยมากกับไปทำบุญแหละพี่น้องไอ้ซอยเรือแบบไปหาซื้อหันซื้อนี่ไปซอยเรือคนต่อเด้พี่น้อง เพราะว่าก็เป็นส่วนหนึ่งเนาะที่ว่า เอฟ ซี ให้มาก็ดีใจ อู้ยายแล้วย่างแล้วบ่ได้เมื่อยเด้พี่น้องออกกำลังกายบางนี่พี่น้อง บ่มีญาติ <laughs> บ่มีสะเทือนอีก <laughs> ย่างเซ้ย พี่น้องเอ้ยเบิ่งเบิ่งซอยกันแน่ น่ะ บ่มีญาติอีกโอ้ย
เราเย็นแล้วเนาะ นะครับ
เวียดพี่น้อง เวียดซื้อโมแหกแต่กระโปะเออแลกมาแลกมา แลกมาเด้อว่าแล้วเนาะ ย่างแล้วบ่ได้เมื่อยเลยพี่น้องเราออกกำลังกายกูมือตูน
บอกมือมาสั่ง
ฮะ
นั่นแหละ
แป๊บนึงมีบ่ฮอดสิบห้านาที ป้าพี่น้องไอ้ขี่รถมาจากทางไงเนาะก็บ่ฮอดสิบห้านาทีพอสกึมบ่ได้ขับไวเนาะ สกึมไม่พายเบิ่งเบิ่งวิวเนาะนี่คือสะบุญกินไกลเลย สาวบุญเนาะบ่าวบุญมีเพิ่นเพื่อนงามติดหนทางพี่น้องเอ้ย สาวบุญคนดัง
โอ้ยายเราบ่ได้ยินบ่
สาวบุญคนงามประจำบ้านโคกสาวบุญบ้านนา โอ้ยเนาะยายเอ้ย เราบ่ยอมหลีกเฮาพี่น้องเฮาต้องหลีกเรา
มือเลย
<laughs> ลูกเราก็สิตามหาเนาะพี่น้อง แบบเพิ่นก็แบบว่าสติบ่ค่อยดีเนาะพี่น้องเนาะคนเฒ่าเนาะ ย่างตามหนทางแหละ เฮาต้องระวังเพิ่นเด้ บ่แม่นเพิ่นระวังเฮาได้เฮาต้องย้านเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่าคันเฮาตำมาเฮาก็เป็นโทษได้นี่ ใกล้สิฮอดเฮือนเฮาแล้วพี่น้องทางหน้าปูดเฮือนเฮาหลังสีฟ้าๆ โอ้ หนทางแห้งไวเนาะ บ่ตกมือหนึ่งก็เรียบร้อยโอ้เช้าเย็นพี่น้อง เอื้อยสบายเฟิร์นเด้อพี่น้องเอ้ย บ่าวโพไซซะแนวบ่ <laughs> ไปแล้วบ่าวโพไซซะแนว ข้างครัวมือนี่เป็นเฮือนสาวเนี่ยก็
ลำพร
สาวลำพรเนาะยูทูบเบอร์ <laughs> นี่ก็ยูทูบเบอร์อีก
ลอยจันทร์
แล้วก็อยู่ครัวมือนี่ก็เฮือนบ่อจันพี่น้องเอ้ยนี่บ่อจันบ่อจัน
อืม
แม่น้องยังก็เฮ้ย
สลีนสลี
แม่น้อง
สลินบ่
โบแมน
สลิน
โบแมน แม่น้องเซอร์ จักเซอร์ยังดอกบ่จักคือกันเซากึมกับบ่ได้เบิ่งเนาะ
เซอริน
แล้วก็อยู่ครัวมือนี่ก็เฮือนบ่แสน Channel อู้ยูทูบเบอร์จักซ่องแหละค่ะไกลมานี่เฮ้ย
โอ้ตายเลยเนาะ
เฮือนเมียเพิ่นเนาะเฮือนเมียบ่แสนเนาะเฮือนเสาคำเนาะพี่น้อง แต่ก็เป็นยูทูบเบอร์เนาะเบิดผู้เบิดเมียทั้งหน้าก็เป็นเทือนยายซอนเนาะพี่น้องเนาะ เอ่อในตู้ทิ้งกำลังค้นทรายเขาเฮือนพอฝนตกลิ้นเนาะพี่น้องป๊อโท โอเคเอาลงก่อนให้เอาไปเอารถออกก่อนพี่น้องป๊อโท เฮือนเสากึ่มป้าหมาอ้า น้อง เฮ็ดเพาะกับหมาเฮียนะเฮ็ดเพาะ มานี่มานี่ ทำอะไรเนี่ยคนละฟางคนละขางเลยเห็น ป้าโท เฮ็ดเพาะกับบักหมีมันเห็นยังไงนะหมีดำ เฮ็ดเพาะเฮ็ดเพาะเฮ็ดเพาะเอ้ยมาน้องแมวน้องอ้อมพี่น้องแมวน้องอ้อมเฮ็ดเพาะ มานี่มานี่ ตู้ทิ้งเราส่วนดินเขาเพื่อนพี่น้องฝนตกลิน บ่อยมันโล่งนะพี่น้องเนาะ เฮ็ดเพาะเฮ็ดเพาะเอ้ย ออกกำลังกายลูกส่วนดินใส่เดี๋ยวไว้ไว้ใส่ประตูไว้ โอเคพี่น้องฮอตเทือนฮอตชาเลยคลิปนี้ก็ประมาณนี้สกึมกะไปมุกเนาะมื้อนี้ไปประเทศไทยฮะกับมาซีเมื่อยๆหน่อยหนึ่งเนาะ ไปเวียกเนาะพี่น้องเพราะว่าอ่า มีธุระนิดหน่อยก็ต้องไปบ่ไปกับบ่ได้เนาะ พอสกึมแต่ก่อนเท่ากึมสิเฮ็ด YouTube กับค้าขายเนาะเนาะพี่น้องเนาะก็ยังเฮ็ดค้าขายของเจ้าของยังเฮ็ดอยู่ส่วนตัวยังมีอยู่บ่โดยป้าเนาะแต่ว่า แต่สมมุติเฮ็ด YouTube YouTube เต็มโตเนาะแบบว่าเป็นอ่ายูทูบเบอร์เต็มโตทุกมื้อนี้เฮ็ดอย่างอื่นเสริมๆเติมกันไปเนาะพี่น้องเพื่อว่าเวลา ว่าไงสบายมันกะเป็นรายได้เสริมตื่มกันเนาะ เฮ็ดหารายได้ทางตื่มกันเลยพี่น้องเอ้ย ขอบมกขอบใจหลายๆ เอฟ ซี เบิดทุกคนทุกคนเนาะ ที่น่าฮักกับผู้ใหญ่ใจดีทุกภาคส่วนที่สนับสนุน support สกึมตลอดมาแล้วก็คอยเบิ่งคอยแยง คอยอ่าอุปถัมภ์ค้ำสู้แล้วก็มาเบิ่งให้เฮามียอดวิวกับยอดพระคุณความฮักของ เอฟ ซี ทุกคนเด้อถ้าบ่มี เอฟ ซี ทุกคนเฮาก็บ่มีวันนี้ก็บ่มีเสากึมเนาะบ่มีเสากึมใจสว่างแค่แท้ เกาลักเยาวราชแนวหมักขนาดพี่น้องครึ่งกิโล ครึ่งกิโลนี่หนึ่งร้อยแปดสิบบาทหนึ่งร้อยแปดสิบบาทหอมหวาน กินเข้าไปแล้วก็อ้วนนะคะทุกคน ฮู้ถึงบ้านแล้ว <coughs> เบิ่งผู้พี่น้อง ไปล้างรถมาฮะกะเอี่ยมหน่อยหนึ่งแล้วก็มาใส่ขี้ตมโอ้ฮันเด โอ้ โอ้ยโอ้ยโอ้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  มีคนให้ละว่าห้าแสนบาทว่าซั่นโอ้บ่ขายเลยเอาไว้เนาะพี่น้อง ซื้อใหม่ผัดบ่ได้บาทนี่ เดี๋ยวยายสอนเราซื้อกระสอบใส่ข้าวเราพี่น้องซื้อมาแต่ไทยมัดหนึ่งสามพันสองจะมีอยู่พันหน่วย ถ้าสมมติว่ามีคนมาหามซื้อเสากึ่มเนาะ อ่าหาแสน สมมติเสากึ่มขายปุ๊บ เสากึ่มไปซื้อคันใหม่บ่ได้เนาะเพราะว่านี่มันเป็นพวงมาลัยไส้เดิมเนาะเฮาไปไทยไปยังมันก็สบายเนาะ พอบางคนก็เจ้าซื้อรถเถื่อนเนาะรถใหญ่พวงมาจากไทยมาใส่ในเอกสารอยู่ลาวนี่เอาไปไทยบ่ได้พี่น้องเพราะว่า เป็นรถสมมติว่ารถเขาเจ้าลักมาเนาะแต่สมมติว่าเขาเจ้าขับข้ามไปไทยปุ๊บนี่ จี พี เอส มันขึ้นเนาะตำรวจเขาก็ยึดคืนมันบ่ล่ะอันนี้รถซอกึมเนี่ยคนพวกพ่อค้าแม่ค้าสิมักเอาไปมุกไปไทยเลยเนาะข้ามไปไทยมาลาวได้รถอ่า เขาเอื้อนเขาเอื้อนว่าพวงมาลัยไส้เดิมเนาะก็คืออ่าซื้อมาทางบริษัทโตโยต้าแล้วเขาก็มาประกอบอยู่ลาวเนาะ อันนี้เอามาแบบว่าทาง ซอกึมซื้อแรกๆตะกี้ค่ะ หนึ่งล้านหกแสนเนาะพี่น้อง สองพันสิบห้าซอกึม ที อาร์ ดี จากสามพันเนาะมีโฟวินแต่ก็บ่อยากขายดอกเพราะเวลาเราไปขี่ไปลุยไปหยังแหละมันก็ใส่งานได้คักเนาะพอมันแห้งพี่น้องเอ้ย แต่ซอกึมก็มีความคิดอยากได้คันใหม่อยู่อยากได้รุ่นใหม่ แต่ก็บ่มีเงินดอกคิดซื่อๆพี่น้องเอ้ยคิดซื่อๆ <laughs> อันนี้ก็มามาให้เบิ่งเนาะเพราะว่าหากะล่างมาเอี่ยมอ่อง เอี่ยมอ่องเป็นยองใหญ่ เขาเอิ่นว่า คู่ใจเนาะไปไหนไปกัน โอเคพ่อพี่น้อง คลิปนี้ประมาณนี้ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแน่ พบพ้อกันคลิปหน้าเด้อขอบมกขอบใจทุกคนที่เข้ามาเบิ่งมาชมไผจะได้หาแสนหา
จะไปขายหา
บ่เลวซื้อใหม่บ่ได้เนาะพี่น้อง รถบ่เคยปิ้มเคยขวามเนาะขี่สภาพ สมบูรณ์แบบ
หาหาเช่นหา
สภาพรถสกุลนี่สมสมบูรณ์แบบเนาะพี่น้องเนาะเจ็ดแสนกันยัง
หาเช่น
เจ็ดแสนบาทนี่ก็ขึ้นยากพี่น้องเอ้ย
เดี๋ยวเงินมาให้หาเช่นหาวะ
โอเคพ่อแม่พี่น้องคลิปนี้ก็ประมาณนี้ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้แน่คลิปนี้สิได้ลาไปก่อนนะสบายดีสบายดีเนาะ
หาเช่นหานี่